ว้าว มากันอีกแล้วนะครับกับของเล่น เปิดกล่องตัวนี้คือเจ้าจระเข้ครับจระเข้จากลุ่มน้ำอเมซอนนะโอ้แบบชนถอยนะครับ นี่ตัวต่อไปอันนี้เรียกว่า
ปวดฉี่
อะไรครับ dinosaur น่ารักไหมนี่ crocodile crocodile ตัวพ่อ นี่ตัวแม่ อันนี้ก็ตัวลูก นี่แพนด้าแพนด้ามีล้อ เป็นไงนี
ปิดประตูให้แม่ด้วยเออ
่ โอเค ตัวนี้ก็ dinosaur โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย